อ๋อ
จะโดนกี่จับ ครบนะเสริมครับ เสริมภาพ
ก็พอสู้ได้นะแหละ
เล่นมันสิชนะสัก
เออรอบที่แล้วมึงเกาที่นี่กระทืบกู ยังชีพอ่ะ ไอ้ยี่กูลงผิดใบไม่นะ โอ้ลงผิดใบ มีค่าคอสในการรีทีทด้วยแต่เอ้ย ว่าแต่จะหาทำตัดต่อเอาไอ้เกมโปเกมอนนี่แหละไอ้เหี้ยเป็นมีม แต่กูก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เปล่าหรอกไอ้เหี้ยกูบริหารเวลาไม่เป็น
ทำคอน ทำคอน เล่นยังไง ไอ้กูมัน
กูเอาตลกแล้วกันอะ <laughs> เอาไมค์แพงมาเพื่ออัดเสียงตอนแรกก็จะลองเดี่ยวดู เหี้ยเชี่ยซาเชียน วีด้วย
มันแจกไงมึงไม่ได้
เออกูไม่ได้กูไม่รู้กูจะเรียน จะสอบมั้ง แล้วยังอยู่ไหม ยังรับได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ขนหน้าไหมลูกพ่อ เย้ เขาขึ้นมือแล้ววะ โฮมเมดเฮียอะไร อ๋อ เขาอีโวไปแล้วเหรอหรือว่ากูค้างวะ อ๋อ เย้
ผมแน่
อะไรแคนดี้ กูโดนแบงแน่เลย
จริงๆมันเร็วมาก
โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะฮิตมาแอด แอง
เทคนิคกูใช้งบ
อะไรนะ อ๋อ เอาคือเราเอาการ์ดจากไอ้นี้มาจัดในเด็กนี้ได้เหรอ
I am sure. I am sure.